อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อน หกช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ คน จากนี้นะคะก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นผงปาปริก้าแล้วก็พริกขั่วค่ะ ใส่เกลือนะคะ ลงไปน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เครื่องปรุงละลายก่อนนะคะ ค่ะปลาแห้งลงไปเลยค่ะ ลงไปคนเลยนะคะ กับน้ำมะขามเปียกเราค่ะ ลงไปคนเลยค่ะ ขนาดไฟหกค่ะ สูงสุดจะเก้านะคะ เอาแค่หกพอค่ะค่ะ จากนั้นเราก็ต้องให้น้ำมะขามเปียก กับเนื้อปลาเนี่ยเข้ากันให้ดีนะคะ เราต้องใช้ สองช้อนทั้งสี่ค่ะพี่น้องนะคะ บดให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะ ไม่งั้น น้ำมะขามเปียกของเราค่ะ มันจะเปรี้ยวไม่ทั่วถึงกันนะคะ เราก็เลยต้องใช้ อย่างนี้บดบดบดอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใส่หอม หอมบดลงไปค่ะ หอมแห้งค่ะ แล้วก็ผสมกับเนื้อปลาไปเลยค่ะ นี่ก็คั่วให้เข้ากันค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็จะเพิ่มสีสันด้วย ผงปาปริก้าค่ะ เพิ่มไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปาปริก้าผงปาปริก้าเอาไป หนึ่ง สองช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครบอกว่าสีมันโอเคแล้วก็ ลองใส่ช้อนเดียวก็ได้ค่ะ บางคนก็จะใส่แค่ช้อน นะคะ นี่ นี่มันก็จะสีสันมันก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ สีก็ เราก็จะใส่ความเผ็ดของ พริกขั่วเข้าไปค่ะ จะยังไม่ใส่เยอะนะคะพริกขั่วนะคะ กลัวเผ็ดมากค่ะพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะสองสองช้อนชาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อืม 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 หอมมาก ไฟนี่ก็จะเปิด ระดับแค่หกพอนะคะ สูงสุดมันจะเก้าเนาะแต่เราเปิดแค่หก ก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะทีนี้ ก็ชิมรสชาติ ถ้าว่ามันยังไม่เข้มข้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปได้นะคะ หรือใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลค่ะ ใครบอกว่ายังไม่เปรี้ยวมากอะเพิ่มน้ำมะขามลงไปตอนนี้เลยค่ะ เพิ่มได้เลยนะคะ ตามรสเราที่เราทานเลยค่ะ แต่สำหรับเต๋าก็จะจะชิมก่อนนะคะ อาจจะใส่น้ำมะขามเพิ่มค่ะ คิดว่านะคะ แต่เราต้องชิมดูก่อนค่ะ กรอบแล้วค่ะ แต่เราคั่วเพื่อที่จะให้ ให้กับให้อาหารของเราเนี่ยค่ะ ให้น้ำพริกของเราเนี่ยอยู่ได้นานค่ะนะคะ อืม อยู่ได้นานนะคะ แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วเต๋าก็จะใส่ห้องฟิตเลยนะคะ ถ้าอยากทานค่อยเอาออกมาค่ะทีนี้ แต่รับรองค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แค่โรยก็อร่อยแล้วค่ะ หอมมากเลย สีสันน่าทานมากค่ะ อืม หอมทะลุจอเลย ของเรา โอเคค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ บ๊ายบายค่ะ ลองไปทำกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ บอกทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่มีกัก